ปีที่ 12 ครับ
ถึงวันนี้ก็ต้อง 31 ปีละ
รวมแล้วก็ประมาณ 10 ปีค่ะ
ปีนี้ก็เข้าปีที่ 10 แล้วครับ
ตอนนั้นที่เรียนจบเฉพาะทางเรื่องการมีบุตรยาก โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยยังไม่มีเฉพาะทางทางด้านนี้ ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ค่ะ
BDMS Phuket ทีมงานนะครับมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้มีการบริการการรักษาผู้ป่วยที่เป็นเลิศนะครับ
เนื่องจากผมเป็นคนพื้นที่เราก็อยากจะให้พี่น้องนะครับในจังหวัดเดียวกันได้รับการบริการทางการแพทย์ที่ดีที่สุด และผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่จะให้บริการทางการแพทย์แก่พี่น้องชาวภูเก็ตทุกคนครับ
จริงๆก่อนหน้าก็เคยมีความคิดนะว่าจะย้ายจะเป็นตอนที่เรายังไม่คุ้นเคย ถึงวันนี้เนี่ยจะให้ผมกลับไปอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ไปละ
ก็เพราะว่าทีมงานที่มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาเสริมสร้างองค์ความรู้นะครับให้คนไข้ที่จะได้รับการบริการที่ดีที่สุดนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ support ในทุกๆจุดของอุปกรณ์แล้วก็สนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆให้แผนกในส่วนของรักษามีบุตรยากเนี่ยพัฒนามาได้ด้วยดีตลอดค่ะ
BDMS ได้เข้ามาช่วยพัฒนาทั้งด้านเครื่องไม้เครื่องมือ การบริหารจัดการมีแนวคิดใหม่ๆที่เกี่ยวกับการจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพ
ก็คือการที่เราเป็นโรงพยาบาลเล็ก แต่ว่าเราได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าโรงพยาบาลแม่ข่ายทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเป็นครอบครัวเดียวกัน
การ support จาก ผู้บริหารค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรึกษาผู้บริหารได้โดยตรงและผู้บริหารเนี่ยก็จะช่วยเราแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
วิสัยทัศน์นะครับแล้วก็มีแผนนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามีที่เป็นเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดมีอยู่ ประจำในหลายๆสาขาที่ให้บริการในโรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆนะครับมั่นใจได้นะครับเราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับอยู่ร่วมกันอย่างเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็ด้วยจุดประสงค์เดียวกันก็คือมาตรฐานการรักษาผลการรักษาที่เป็นเลิศครับ
BDMS Phuket เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถให้บริการกับผู้ป่วยของเราได้อย่างเต็มที่ พร้อมเป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้เราเติบโต ทั้งในแง่ของความรู้ความสามารถก็ในมุมมองอื่นๆของชีวิตนะครับ
ลองมาหาประสบการณ์ดูเป็นที่ที่ อยู่แล้วมีความประทับใจค่ะมีสังคมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีสวัสดิการที่ดีด้วยค่ะ
อากาศก็ดีนะสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับคนก็ดี อะไรก็ดีๆไปหมดทุกอย่างสำหรับเพื่อนแพทย์ทุกคนนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ของ BDMS เรายินดีต้อนรับทุกคน ที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา